นายเป็นใคร เห็นมาด้อมๆมองๆแถวนี้สักพักแล้วนะ นี่มันเป็นที่นั่งนักเรียนหญิงแล้วนายเป็นผู้หญิงหรือไง อ๋อ อ๋อช็อตได้ดีเลยแฮะ เมื่อกี้ขอบคุณนะ นักเรียนแพทย์ใหม่ตรงนั้นน่ะสวยจังไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะ คนที่ยิ้มสวยๆ ตือซูวานจากตระกูลซู เธอดูคนนั้นดิ มันหลัวจีน่าน้องสาวขององค์ราชินีนี่เนี่ย ได้ยินมาว่าอีกคนมาจากสลัมด้วย น่าสงสารจัง จริงสิ เสี่ยวอัน ฉันว่าฉันอยากทำห้องครัวเล็กๆตรงมุมห้องนั่งเล่น เธอคิดว่าไง เมื่อเช้าไปกินข้าวที่โรงอาหารแล้วไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยอ่ะ ถ้ามีห้องครัวก็ทำอาหารกินเองได้ด้วย เสี่ยววานทำอาหารเป็นด้วยเหรอ สุดยอดไปเลย ฉันไม่ติดอะไรอยู่แล้วนะ ฉันกินแต่ยาเสริมอาหารไม่เคยเห็นใครทำอาหารมาก่อน เธอทำอาหารได้จริงเหรอ ทำอร่อยไหม พอสมควรนะ งั้นก็ได้ ถ้าเธอทำอาหารอร่อยก็ใช้พื้นที่ห้องนั่งเล่นไปเถอะ ถ้าเธอทำไม่อร่อย ฉันจะให้คนมาทุบขวดทิ้ง โอเค ถึงตอนนั้นรอชิมฝีมือฉันได้เลยนะ เสี่ยววานดูสิ หล่อจังเลย ฉันไม่ได้ตาฝาดหรือหลอนไปเองใช่ไหม อุ๊ยตาย ผบ.กู้จริงๆด้วย หล่อจังเลย พระเทพบุตรแห่งจักรวรรดิ นักเรียนแถวหน้าอย่าบังสิยะข้างหลังมองไม่เห็นเนี่ย อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวทั้งสูงทั้งหล่อ หล่อติดตามมาก ไอดอลสุดๆนะ หนูเจ้าวูบ อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นเขาล่ะ สิวานเป็นอะไรไม่สบายเหรอ ฮะ ฉันไม่เป็นไร เวรแล้ว ถึงจะได้ยินมาว่าพิธีเปิดมีการเกสลับมาก็เถอะ ใครไปคิดจะเป็นผู้บัญชาการที่หนึ่งล่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร ยังไงข้างล่างก็มีคนตั้งเยอะ คงไม่เห็นเราหรอก <laughs> สบตากันจนได้ กู้จือสามี เสร็จพิธีเปิดแล้วมาเจอกันหน่อย ช่วยไม่ได้บางเรื่องไม่ช้าก็เร็วต้องแก้ไขสินะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อจักรวรรดิและเข้าร่วมการสำรวจห้วงอวกาศ เวลาของคุณพี่เขามีค่ามาก ครั้งนี้คงคุยเรื่องหย่าโดยเฉพาะ อย่างดีเรายอมรับผิดในเรื่องที่ก่อเขาคงไม่จับเราขังคุกหลายสิบปีในข้อหาโกงการแต่งงานหรอกมั้ง ขอจบพิธีเปิดแต่เพียงเท่านี้ ยานบินพิเศษของกู้จือ ผบ.กู้ ฉันเข้าไปนะ